นี่ รถกินยางครับ ล้อทาง ล้อด้านซ้าย ล้อหน้าด้านซ้ายรถกินยาง ครับเวลาเลี้ยว เวลาเลี้ยวมันดังเอิกเอิกเอิก แม่นลูกหมากบ่หรือว่า รถกินยางข้างซ้าย TaxiLion สวัสดีครับ วันนี้มาดูแลรถกันหน่อยครับ รถช่วงล่างเวลาวิ่งมันจะสั่นนิดหน่อยแล้วก็ เวลาเลี้ยวซ้าย มันจะดัง เกิดเกิดนะฮะดังเหมือนมีอะไรเสือ เสียดสีกันนะครับแล้วก็เช็คยางหุ้มเพลาสองข้าง อ่าแล้วก็ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่ก็ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องรั่วมีช่างทักมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตามรอบที่ตอนนี้รอบหมื่นโลครับผม เราก็อยู่อยู่กับช่างวินครับถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดแยกสามัคคี ช่างวินอู่แสนสุขนะครับ อู่ประจำที่เราดูแลรถยนต์นะครับ อู่แสนสุขช่างวิน เบอร์โทรนี่ครับ แกใส่แว่นดำหล่อๆเนี่ย อันนี้เบอร์โทรครับช่างวินถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด มา service กันได้ครับผม สวัสดีครับ TaxiLion สวัสดีครับ เอ่อวันนี้ จากการ ตรวจเช็ค รถ อ่ารถยนต์นะครับรถแท็กซี่นะครับ Altis Toyota Altis นะครับ ที่มีอาการ ขณะเลี้ยว อ่าเลี้ยวซ้ายนะครับเวลาเลี้ยวจังหวะที่เราเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราหักเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันจะดังกึกกึกกึกนะครับดังเสียดสีนะครับ อ่าแล้วก็ ด้านล้อด้านซ้ายนะครับมีอาการกินยาง กินยางขอบนอกนะครับขอบนอกของหน้ายางนะครับ ขอบด้านนอกของหน้ายาง เอ่อเราเอ่อช่างโดยช่างวินนะครับเป็นคนตรวจสอบแล้วก็ เราพบว่าเกิดจาก อ่าเกิดจาก หัวเพลา หัวเพลาด้านในนะครับ ของด้านซ้ายนะครับหัวข้างซ้ายหัวเพลาขับนะครับ อ่าสึกหรอ อ่าสึกหรอหรือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าเสื่อมสภาพนะครับเสื่อมสภาพ หัวหัวเพลา มันก็เลย แล้วก็ยางหุ้มเพลา ก็ขาดนะครับยางหุ้มเพลาขาด ตอนนี้เราก็ต้อง ต้องทำการเปลี่ยนหัวเพลาก่อนนะครับ แล้วก็ นำรถไปตั้งศูนย์นะครับ มันถึงจะหายอาการ กินยางได้นะครับไม่แต่มันไม่รู้ว่า ยางเราจะเสียก่อนหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวผมอาจจะบอก เอ่อ ความจริงแล้วต้องต้องไปต้องต้องแก้ตรงนี้ต้องรีบรีบรีบด่วนแก้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อย ค่อยมาไปตั้งศูนย์รถนะครับให้รถมันได้ศูนย์เพื่อจะได้ไม่กินยางข้างใดข้างหนึ่งนะครับครับ